ลมแห้งแท้พี่น้อง
ทีมงานคนรวยหรือเปล่า
ต้องเอาไฟประดับลงก่อนนะครับ
มีผู้สามคนเนี่ย
แต่ก็ยังหนาแน่นอยู่ครับผม เริ่มซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้างานแล้วครับ นี่บรรยากาศหน้าทางเข้านะครับผม สวัสดีทักทาย ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับผม แถวยาวเหยียดเลย ไม่ว่าจะเป็นเปิดวงหรือปิดวงปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลครับผมนะบรรยากาศแบบนี้นะ
สอหอเชิญสอหอเชิญออกไปด้านนอกก่อน
ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมาให้กำลังใจครับ
ออกไปเลยเจ้าผมเชิญเจ้าแล้ว นะครับขอบคุณพี่น้องมากหน้าหลายตานะครับเดินทางมาจากหลายๆสถานที่ อ่าพ่อหลอดอยู่ไหนครับมาหาผมอยู่หน้าเวทีหน่อยครับพ่อหลอดตอนนี้ นะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังเคลียร์พื้นที่บอสโจ รอด้านหน้าแล้วส่งสัญญาณมาแล้วเมื่อกี้นะครับไข่ไก่หนึ่งแสนฟองตอนนี้
จะได้เข้าตอนไหนกันน้อย <laughs> บัตรราคาร้อยสี่สิบบาทครับ เด็กห้าสิบบาทครับ
บรรทุกมาถึงด้านหน้าประตูทางเข้า
ร้อยสี่สิบบาทครับ
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งนี้แล้วนะครับ
ลุ้นไข่ไก่ด้วยครับผมหนึ่งแสนฟองครับนู่น
พี่น้องบ้านแพงพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผู้ใดมางานนี้
มาแล้วครับ เต็มรถหกล้อครับ
ได้ไข่ไก่ฟรีจากบอสโจครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์นะครับนะครับเป็นมือสำคัญของเพิ่นนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวพาเดินไปดู แถวยาวเหยียดเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแจกไข่แล้วกัน
วันนี้ถึงหกทุ่มจะเป็นวันเกิดของคุณโจยมนินทร์นะครับ พี่น้องชาวบ้านแพงนะครับผู้ใด บันไดเลื่อนเที่ยงตอนนี้ครับบอสโจบอกแจกให้ครับ
ลงเม็ดมาแล้วครับ ปล่อยๆครับ
เอาให้งานการกุศลการกุศลนะครับวันนี้ถือว่าเป็นงานการกุศลด้วยแต่ไม่มั่นใจของพระเอกคุณโจ
เดี๋ยวเดินอ้อมไปก็ได้ครับ
เป็นงานการกุศล การกุศลในใดบ่พี่น้อง
เพราะตอนนี้มันแน่นมากครับ
ก็มีวัตถุประสงค์ของเขาก็คือ
เดินไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งโน้นครับ
รายได้ส่วนหนึ่งเราจะสร้าง
เข้าแถวเตรียมรอรับไข่ครับ
ห้องน้ำกับอยู่ที่บ้านแพง นะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้ขอพี่น้องของที่
นี่บรรยากาศ หน้างานครับผมนะ
ผมมาพี่น้องครับก็จะแพ้หานะครับถือว่าเราเป็นแบบ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ ใครมาแล้วใช่ไหมคุณอาจารย์ ไข่มาถึงแล้ว เราก็ไปแจกที่
อ้าวโซเฟียเดี๋ยว
ง่ายไปแล้วแต่วันนี้มีการถ่ายทำ ภาพยนตร์ นะครับ
พี่น้องครับการแรกของเรา ที่ผ่านขึ้นมา ถือว่าเป็นโอกาสในเรื่องของแม่
เออสงสัยจะได้ไปหลบฝนก่อนละมั้ง พอดีผมเตรียมร่มมาอยู่
หนังเกี่ยวกับหมอลำหมอลำมันเรื่องเข้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีครับพี่น้องรวมเขาฉากใหญ่นะ เอาขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือทุกๆท่าน ออกสู่ภายนอกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวรอชมบรรยากาศการแจกไข่แล้วกัน
ฝนตกเกินนี้พี่น้องครับ
ครับด้านหน้าครับ
ฝนตกเกินนี้ไปแล้ว
ยังเข้าไม่ได้ครับตอนนี้เริ่มเข้าแถวรอแล้วครับ
ปูเฮา ปูแม่ยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาค่ายอ่อนนะที่เป็นหนังเรื่องนี้ละ
นี่ครับ
เป็นกระแดกปัดเป่าปัดไปไปแล้วครับชี้ชี้ไปทั้งจุด ในก่อตัวกันผู้เพื่อกาฬสินธุ์ก็ไม่ไปเด้อ อย่าฝากมายุดแถวขอนแก่นสารคาม
ยอดครับบอสโจครับ
โอ้ลงมาแห้งเลย เดี๋ยวทีมงานทีมงานเราจะเบิ่งเต็มผ่าเต็มไง
เยอะมากครับ
สี่ห้าเป็นห้องเดียว
หนึ่งแสนฟองครับ
เอาคือบางงานต้องไม่โดนไปแบบ
นู่น มาในอีกหนึ่งรถรถทัวร์ครับผม
ของหัวหน้าแบง
สงสัยต้องกางร่มก่อนแล้วครับนะ
ของเจ้าทนไฟทนน้ำ
คนจะเข้าก็เข้ายังไม่ได้ครับนะ
หัวหน้า ท่านหันก้นเราใส่ น่าจะบันในหันทางลมจังหวัดนี้
โอ้ยแอดมินไปไหนเนี่ย
เออ
สวัสดีครับผม
นะ
จับมือไหน
มานานแล้วบอก
มามาแต่เช้าแล้วครับผม
จะเศร้าแล้ว
แม่น
ได้จะคลิปแล้วนี่
โอ้บ่ทันได้อยู่
เฮ้ย รีบอ่ะ
ข้าแต่เฮ็ดธุระอยู่ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับหนึ่งคณะทัวร์นะครับที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับ
<laughs> ก็เลยบ่ได้จักคลิปเลย
เฮ้ยมันใช่เหรอ
ได้จักคลิปแล้วเนี่ย
อุ้ย
แอบปะ
พอได้อยู่สี่สี่ห้าคลิปอยู่
คนเสียงรอเองเปล่านะ
แต่วิ่งไปวิ่งมาอยู่เด้
ครับผม
มัวแต่วิ่งไปปฐมนำ
อ๋ออ๋อประถมอยู่อะ
เออปฐมแล้วก็มานี่ เมื่อคืนผมไปนอนอยู่ขอนแก่นไง
เสียงแปลกก็เก่าก็เสี่ยนนท์ เสียงไผ่บ่คือเก่าดีเนาะ
หลาย คนหลายอีหลีครับผม รอรับไข่ด้วยเลยเนาะ
ใช่ครับพอกันมื้อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
อืม เอ อ
นะครับยินดีต้อนรับทีมงานออนซอนอีสาน
จัดไปครับ
เข้าสู่บ้านแพงอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากในรอบปี เราจะเจอกันแต่ละครั้ง ว่าสิเป็นเปิดวงปิดวง
เสียงไมค์เนี่ยชัด
ครับมาแล้วมาแล้ว
ชัดมากเลยนะครับตู้ใหม่ครับเมเจอร์
หนึ่งรถบัสหนึ่งรถทัวร์ใหญ่ๆ
ชอบมากเลย
ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การสนับสนุนครับส่งเสริมศิลปินบ้านเฮาหอดมือเปิดฤดูกาลแล้วเร็วตัวละเนาะ
นะครับบรรยากาศข้างหน้าครับ
ปั๊บแปดข้อเดียว
พร้อม พร้อมหรือยัง ทีมงานเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรตรวจอาวุธ
เคลียร์เสร็จหรือยังถ้าเคลียร์เสร็จ ยกขึ้นมาจังหวัดในเดิมมือ
นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณด้านหน้าประตูนะครับ
วันนี้ขอความร่วมมือวันนี้ขอความร่วมมือก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับพอหักแม่หักแต่ละ
ครับผม
ยอดบอสโจครับ
บ้าน มาเมื่อนี้นะครับทุกคนต้องซอยกันเด้
มาแล้ว
ขันพี่น้องมาเราก็ซอยกันนี่
มาแล้วมาแล้ว
มันสิเห็นต่อบ่ได้ในงานเฮานะครับเพราะนั้นขอความถ้ารักลูกของท่านรักในองค์กรของเราขอเพียงหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะหน้างาน
บอสมาแล้วครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถือว่าเป็นสินน้ำใจของพี่ของน้องเฮาต่างมายามกันพี่น้อง
โอ้ย ฝนเนี่ยก็ได้ครับ เต็มเลยครับ
ซื้อบัตรแล้วปรับมือเรียบร้อยพี่น้องสิยางไปใช้ก็ได้
แมนครับ
เพื่อความสบายใจและเราขอเลยวันนี้ห้ามมีคนกระโดดหน้าเวที เออคันกระโดดลงไปหนาเวทีปั๊บเฮากะ
ฟังเสียงไมค์ก่อน
โฮซอยกันเอา
จะมีเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สห
บอกอยู่ด้านข้าง
ประจำจุดสามจุดนะครับ
วันนี้สองทีมครับ
นี่
ใครข้ามไม่ได้นะครับ
บ่าวผู้ไทยครับ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องขอท่านนำใจที่ว่าพี่น้องเขานำใจหลายก็
ทีมไลฟ์สดครับบ่าวผู้ไทยกับจูดี้ครับ
หลายก็คาเงินที่พี่น้องที่เสียไป
แมนครับแมน
นะครับเพราะว่าท่านเดินทางมาหลายร้อยกิโล มาตั้งแต่ละจังหวัดมาแต่ละพื้นที่กว่าสิมาตุ่มมาโฮมกันอยู่บ่งนี้
บันบันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ฝั่งเรานะครับตอนนี้รับแจ้งว่าไฟที่หม้อแปลงนี่ มันมันมันตัดนะครับมันใช้ไม่ได้เนื่องจากกำลังไฟมันน้อย
ครับ
นะครับสำหรับพ่อค้านะครับให้ไปติดติดต่อทีมงานแม่ขันนะครับโดยทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเตรียมเครื่องปั่นไว้ให้แล้วนะครับแดนสยามน้องพี่ดูแลแม่ค้าด้วย
เออซับซับไฟให้ไหม
นะครับ
โอ้มือนี่เอาง่วมาผูกไว้นี่เลยตัวนี้ไหม แล้วแล้วนี่ทรงเลยตัวนี้
บ่เป็นตัวเก่าตัว
บ่ตัวปีไก่เบิดแล้ว
เอาทนละคนละตัวกันวะ
คนละตัว
ที่คือรถคันเก่าอยู่สนอกมาส่ง
บ่ รถคันเก่าตัวเถ่าแก่เก่า เอามั่วสิมาฟังล่ำน้ำกันบ่มันจะจนแจ้งบ่ดีจับฉลากได้แล้วมาแจ้งได้เลย
ใช่ครับ
เออก็แจ้เมียบ้านเลย รถพร้อมส่งพี่น้องครับเออพี่น้องบ่ต้องยากน้ำหารถหาล่ามีรถส่งพร้อมเรียบร้อย
โอ้แจ๋วครับ มิดโลนี่ ชัดมากเลย
อ่าตรงไหนตรงไหนชี้จุดด้วยตรง ตรงเต็นท์สีเขียวตรงเต็นท์สีเขียวเป็นเป็นของกำนันคลินิกอันนั้นไม่เป็นไรแต่ว่า ใครที่เป็นส่วนของตอนนี้ ลุกหน่อยนะครับ ตอนนี้ชายชุดดำมาแจ้งผมแล้วนะครับท่านไม่ลุกนะครับถ้าท่านไม่ลุกด้านหน้าเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้
โอ้แสดงว่าข้าท่านผู้เดียว
ถูกต้องครับผม
เว้ยอยากอายคน อย่าหาเหตุอย่าหาเว่าอย่าหาทำ
ตอนนี้
งานการกุศลน้ำเบี้ยงานนี่ ว่าพี่มอดเสียงบ่คือกันเนาะ เสียงรอ ว่าที่นี่เบิดมือเสียงนะพี่น้องอย่างไรครับ
อยู่นี่เต็มเลย
ใส่ โอ้บอสโจบอกว่างานนี้ไม่พอจ้างรถแห่ของอาจารย์ช้างมาอีกใช่ไหมเนี่ย
คนกำลังแลนไปแล้ว
โอ้ เอา รถสร้างรถสร้าง
แม่ค้ากัน
วันนี้นะครับฮะ
แม่ค้ากะตาบอกเราไปซื้อบัตรแม่ค้ากะตาน่ะ
เออขอบคุณทีมงานท็อปมิวสิกมาเบิ้งดิ
หรือยังไง
เออมาเบิ้งโอ้ยบามันสีมาซอยไหม
เออ แม่ค้าหาไปต้องไปซื้อบัตร
วันนี้นะครับขออนุญาตประกาศให้โลกรู้เลย ให้โลกรู้เลย เวทีเครื่องเสียงปีนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ช้าง ช้างออดิโอช้างรถแห่ ตู้เบสครับวงแรกของวงการหมอลำ ทั้งสองวงเลยนะครับทั้งสองวงทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นเบสที่บ่เคยเห็นถึงวงไหนเลย
บ่เคยมานี่พี่น้องเลี้ยวเห็นมันบ่เป็นอันเก่านี่ครับ
บ่แม่นอันเก่า
ชุดใหม่นะครับ
ชุดใหม่ล่าสุดที่จะสู้ฤดูกาลหน้า
โอ้โหผู้จัดการ
ปกติแล้วผู้จัดการมาเดียว
แมนครับ
ปกติแล้วเครื่องเสียงเขาสิซุ่มกันเนี่ย เออเขาสิซุ่มมาปีหน้านี่เปิดวงจังเสียงมาโชว์
โอ้จังสันติ
จังสันเต็มแล้วหน่อยนี่ อาจารย์สร้างว่าเปิดเลยเปิดแต่มันขาดมือนี่
มี มีม
คอยสิได้หู้ว่ามันเป็นย้อนหยัง เปิดวงดังก็นี่อีก
เอาคักๆเลยเห็นบ่
เอาคักๆเออ
คู่กันดีครับคือกันเลยได้ทั้งสองเวที
ชุดเดียวกันครับชุดเดียวกัน
เท่ากัน
ถ้า power กับของอาจารย์สร้าง
ถูกต้องครับ
นะครับตู้เบสของอาจารย์ช้างปีนี้
ครับ
วงแรกหลายผู้หลายคนเนี่ยบ่เคยได้ยินเด้ชอช้างช้างซิสเต็มนะ ขอบคุณบริษัททัพใช่ไหมที่ เอ่อมาดูด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณที่มาช่วยดูแล ครับเป็นของเสียงกลางนะครับเออขอบคุณขอบคุณที่ช่วยดูแลเราอาจารย์สร้างยิ้มบ่หุบเลย ได้ยินไปเสียงโฆษกเบาป่ะเนี่ย พอใจไป <laughs> บ่พอใจบ่พอใจเอาตู้ไปแก้ไหมเออ อาจารย์สร้างว่าเปิดเปิดให้ขาดกันไปเลยวันนี้วสัน
มาจับคู่กันแบบนี้ครับ
เอาอาจารย์ถ้าเราพร้อมเราก็เช็คได้เลยเพราะว่า ไม่มีแล้วถามแล้ว บ่มายามเขาอีกขออนุญาตสุยๆมาจะเข้าวะสัน
แต่แหลมมันแค่ประมาณสามสิบเมตรครับ
ฮะ
สามสิบสี่สิบเมตรครับ
อ๋อ
ไฟแสงสีเสียงจาก
พออยู่ตรงกลางแต่มันจะจางนิด
เอฟพีอี วันนี้
ทีม
ครับผมนะ
เออ
ทีมงานสังกะสีเช็คสังกะสีด้านซ้ายแถวแถวห้องน้ำด้วย
เสริมอะยังไง เนี่ยยืนตรงเนี้ยแหลมมันชัดแจ๋วครับ
นะครับ มันต้องมีเหล็ก
ยัง
แต่พอไปยืนอยู่
ตอกยึดพื้นแล้วก็ค่อยมัดลวดมันถึงจะอยู่
อ่าใกล้ๆกับอ่า stand นะครับ
ลมพัดมากกับปิวแวๆแล้ว
ยังให้มันบินเด้อ
อ่าเสียงแหลมมันจะจาง
เออ บ่มันเขาเหี่ยวใส่ซื้อสังกะสีปิวออกบ่แม่นดิ
<laughs> บาย เอ้ยขายหนาเสี่ยนนท์ก็พอจำเถอะเลยเว้ย
ฝากด้วยนะครับทีมงานพ่อแต้มเสี่ยนนท์นะครับ
เออ งานนี้เป็นงาน ที่เราต้องสร้าง สั่งผลงานสังกะสีเปิดโตไม่ได้หลายผู้หลายคนบนต้นหูว่าทีมงานเขามีสังกะสี เอามาอย่างคุณครู เขาก็เลิกลงไม่อยู่ตรงไหนเอาให้คุณครูหน่อย
คุณครู่ตีเนี่ย
<laughs> ครูต่วย
ก็คือซุ่มน้ำบ่อาบแท้
พวกมันจะขึ้นหรอกันแบบนี้แหละ
ตอนนี้บอสโจเอาไข่มาแล้วตอนนี้นะครับไข่มาถึงแล้ว
เออ
ลบ ทดสอบ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวบ้านราคาสูงค่ะ
ไม่ยังบัตรราคาสูง
บัตรแพง พี่น้องชาวโกสุมพิสัย กำลังว่าสิเป็นหนึ่งเข่าเฝ้าน้ำหมอลำไหลจับได้หมดหนึ่งขี่รถจักรยานแลนเลย
ของวัดโจประกาศเนาะว่าบ่ายสามเนาะ
จ้า
บ่ายสามกับมาเลยเข่าหนึ่งแต่ก็ เข่าหนึ่งแต่เที่ยง
จ้า เลิกโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กอยู่นี่แล้วแล้วก็เลยมาเลย
ไป
โอ้ยเพิ่นพานไปแล้วแมนความบอดโจอีนี่นะพอเนาะ
ว่าย ก็ยังบอกแล้วว่าบ่มาบ่มาเนาะ
โอ้ยคนเนี่ยมาชิวก็ดอกกระเดียแท้
อ่าคิวยัง
เอาแม่น
เออ
จ้า
ไอ
ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ทีมงานเสื้อขาวที่มี ตัวหนังสือไคอ้อยนี่คือทีมถ่ายทำภาพยนตร์เราใช่ไหมครับ ใช่ไหม
เออเออ
อ่าโอเคเดี๋ยวจะได้แจ้งหน้าประตูไว้ว่า
เดินไปเดินมา
มีตัวหนังสืออ่ะด้านหน้า
เวลาเดินไปเดินมา
คือทีมถ่ายทำภาพยนตร์ครับ
แล้วฝากที่บูธงานด้วยนะครับทางเครื่องดื่มสมบูรณ์ทีดีเพราะมีซิงค์และแอลทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมนะครับวันนี้ท่านซื้อหนึ่งแพ็คนะครับแล้วก็รับคูปองเขียนซื้อที่อยู่ของท่านครับแจกทอง
จ้า
เออ
แจกท่องจักบาทพ่อ
แจกทองจากบาทจังวากัน
เออ
เออคันบอกละคันบอกราคามันก็บ่ตื่นเต้นนะนะ
บ่เป็น บ่เป็น อ่ะพ่อเอ้ยไม่ใช่แจกแต่อยู่หน้างาน
แจกไหนอีก
สำหรับพี่น้องผู้ซื้อบัตรเขาชมในออนไลน์ในกลุ่มปิด
แจกคือกัน
แจกท่องคือกัน
แน่
จ้า
มิแต่แจกครับแจก
มิแต่แจกครับแจกมือนี่
แล้วเอากำไรเอาทุนใส่ซะเนาะ
อันไหนก็
เอากำไรเอาทุนใส่
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
<laughs> เอากล้าม
ไปยังวัด
ปีนี้เฮ็ดงานเอากล้ามหมดปี
เอารางวัลชีวิต
แล้วบางทุกอย่างสื่อไม่บ่เศร้าจักเถื่อเขาเรียกว่ากำไรอยู่ซอยสนุก
อันกับ
สิละไทยบ้านแพงใจไงต่ะ
เป็นยังสี่ละเพราะว่าอย่างวันที่เราทำงานมาทั้งชีวิตเหนื่อยมาทั้งชีวิตนี่คือรางวัลเด่นนี่
นี่แหละครับฟังสบายมากเลยครับผม
รางวัล
จ้า รางวัลของผู้ประสบความสำเร็จ
วงที่สองเนี่ยนะ
แมนค่ะ
มีคนทำคนแรก
จ้า
ที่เป็นหมอลำขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง
อันสองขั้นนี่ก็คือรางวัลเด่นนี่
อันนี้ก็รางวัลอีก
นักดนตรีผัวข่อยเบิดอยู่หัน
โอ
เออ้
แล้วนักร้องล่ะ
นั่นเอง ฮะ
นักร้องล่ะ
จอยโพดสงสัยเป็นขี้กระตือก
<laughs> แต่หนามเกาหลีเลยเฮ้ย
เออ นาเกาหลีแต่ว่าติด
เออ <laughs>
ประพบ
อันนั้นอันนั้นเป็นความสุขเขาเป็น
ตั้งแต่กี่มาสมัครที่แรกเนาะ
นางไหน
กระเทยเถ่าวัดตลอยเอ็ดวัดติด
เออ
เออเขาว่าเอามึงจะเป็นผัวกับเมียกันติดท่วงไฟแล้วนะ
เออ
โอป้าส
นี่ยัง
สวัสดีค่ะ พ่อหลุด
โอ้โห
ป้าดพ่อ
เสียงใหม่นะครับ
เออ
หัวหน้าทักว่าไปไปไปบอกน้ำพีน้ำนองสักวันมาสั่น
แจ่มมาก
เพิ่นว่า
เออ
เออพ่อหลอดพ่อหลอดพ่อยุดไปเอามาสั่น
เออ
คอยจับสุดคู่เลยคอยฟ้าวแลนเลย
อุ้มบ่มันรักบ่มันรักมากที่มันเนี่ย
ว่า
อันนั้น อันแม่คู่แดงเพิ่นเอามาให้
เอาเขาเป็นผู้แดง
เอาติ
จ้านี่เพิ่นสอนอยู่ศูนย์เล็กๆนี่ ยางมายางมามียายหนึ่งท่วงข่อยแหม
กล้อง
รถท่วงวางใด
เอาโมเมนต์ผู้นี้ตีพาเด็กน้อยไปตายน้ำอยู่หันแล้วจ้า
โอ้ย
เอ
โอ้แมนดอก
ก็เลยว่าไม่ค่ะเด็กมันเป็นบ้านอนอย่างไปเอง
โอ้เด็กมันเป็นบ้านอน
จ้า
อ่า
โอ
เอาขอค้วามร่วมมือกับพี่น้องทุกท่านเด้อนะครับถ้าเคลียร์พื้นที่ข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ
โอเค ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่
เราจะปล่อยคนข้างนอกเข้ามานะ
ครับผม
จ้า
ครับ
แล้วก็
เมื่อนี้มีการถ่ายทำหนังช็อตใหญ่
มื้อนี้
ช็อตแมนช็อตใหญ่บนเวทีนี่
จากภาพยนตร์เรื่อง
คาย
ไออ
อ้อ โอ้โห
เป็นภาพยนตร์ที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับศิลปินหมอลำ
ใช่
เออ
ค่ายอนี่เปรียบเสมือนว่าบรม
บางคนบางคนบ่เสือ
จ้า
แม่
บางคนก็ลบหลู่ในของครูที่สอนมา
ความเชื่อ
บางคนรู้ทั้งรู้ว่าต้องเสียต้องเคารพบ่ว่าพูดได้ศิลปิน
ใช่ อืม
จ้ะ
แต่ว่าหันไปเลื่อน
ความเชื่อ ความศรัทธา
ฝืนเขาจะเอิ่นว่าฝืนขอห้าม
บ่ฟังความเพลิน
แมน
ใช่
เป็นบ้าเป็นบอผู้ลังคนแก่สินอย่างน้ำทางขมีได้พอ
ในเรื่องนี้สิมีว่าเอา
เอาบ่
มี
แน่ผู้ใดสิเป็นผู้แก่
คอย
อันนี้ที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเอิ่นว่าว่าเป็นตำนานมาว่าหมอลำออแตก
โซ่บักไข่
นี่
เออศิลปินออแตก
เนี่ย
นี่แหละคนที่ไม่เชื่อคำครู
อ่า คนที่ไม่เชื่อไม่รักษาสัจจะที่ให้ไว้กับครูบาอาจารย์
ครับ หนังเรื่องนี้น่าติดตาม
ครับผม